คุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นโอกาสอันดีนะครับที่ผมสามารถที่จะถอดแมสเมื่อออกรายการได้เนื่องจากว่าเราสองคนนั้น work from home ใช่ไหมพี่อ้าว โอ้ อุ้ยคุณผู้ชมเห็น co-host หรือพิธีกรคู่ผมไหมครับไม่แน่ใจครับอ้าว
โอ้โหพี่เต้ แม่ไม่อยากรู้ โควิดระบาด ภาษาอังกฤษก็คือ the
โอ้โอ้ The signal is really bad หรือ the reception is really bad มีให้เลือกครับว่า signal ก็คือสัญญาณที่ส่งมาเนี่ยมันไม่ค่อยดี หรือไม่ก็ reception ก็คือตัวรับพูดง่ายๆคือสัญญาณมาดี แต่ตัวรับนะครับที่สถานีแห่งนี้กลางใจกลาง CIA เนี่ยมันไม่ค่อยดีครับ ก็เลยทำให้พี่น้าของผมเนี่ยแหมนิ่งเลยทีเดียวนะครับ เอางี้จนกว่าพี่เขาจะกลับมานะครับ เราไปเข้าภาพยนตร์ที่เราจะนำมาสอนภาษาอังกฤษเลยครับ วันนี้เราอยู่ในเรื่อง The November Man The November Man ครับแม่ชายเดือนพฤศจิกายน ฟังดูแล้วมันตลกตลกนะครับ แต่เดี๋ยวจะอธิบายครับว่าที่มาที่ไปของชื่อเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะฮะ แต่บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้ครับ เป็นหนังฟอร์มยักษ์ครับ ที่ออกฉายในปี 2014 ครับนำแสดงโดย Pierce Brosnan a very familiar name, a very familiar face เป็นหน้าและชื่อที่เราคุ้นเคยแน่นอนนะครับ เล่นหนังฟอร์มยักษ์มาหลายเรื่องรวมถึงเป็นหนึ่งในคนที่เคยรับบทเป็นเจมส์บอนด์ด้วยนะครับ และประโยคที่เราจะหยิบยกขึ้นมานะครับจากภาพยนตร์เรื่อง The November Man ที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นเข้าใจบริบทนะครับแล้วก็เรื่องราวว่าทำไมหนังเรื่องนี้ถึงชื่อนี้ทำไมพระเอกถึงมีฉายาว่า The November Man ไปฟังกันครับ
You know what we used to call you, Peter? The November Man. Because after you passed through, nothing lived.
You know what we used to call you, Peter? The November Man. Because after you passed through, nothing lived. นะครับ You know what we used to call you? รู้ไหมว่าที่ผ่านมาเนี่ยในอดีตเนี่ยเราเคยเรียกนายว่าอะไร หรือเราเคยเรียกว่าตั้งชื่อให้นายว่าอะไร จริงๆ ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบนะครับ ต้องบอกว่า did you know ใส่มาสักนิดหนึ่งครับ did you know คือเคยรู้ไหมหรือเคยจำได้ไหมพวกเราเคยเรียกนายว่าอะไร The November Man เราเคยเรียกนายว่าไอ้คนเดือนพฤศจิกายนทำไมล่ะครับ Because after you pass through, nothing lived. เพราะว่าหลังจากที่ you pass through ก็คือผ่านไปแล้วเนี่ย nothing lived ไม่มีอะไรสิ่งใดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อเลย เดือนพฤศจิกายนครับ มันเป็นช่วงรอยต่อช่วงปลายๆของหน้าใบไม้ร่วงแล้ว หรือว่า autumn นะครับ หรือว่า fall ก็ตามแต่หลายๆพื้นที่เนี่ยหนาวแล้วด้วยพฤศจิกายนนะครับ ซึ่งหลังจากที่เดือนพฤศจิกามาถึงปุ๊บ ไม่ต้องกลัวเลยครับ เดือนธันวาเดสมอเร่กันทั้งสนามฮะเคยปลูกอะไรไว้เคยเลี้ยงตัวอะไรไว้ส่วนมากจะได้นะครับ เรียกว่า frost หรือว่า ice หรือ snow เนี่ยคลุมหมดเลย ตายเรียบนะครับ เพราะนั้นคือพฤศจิกายนมาเมื่อไหร่ คือพูดง่ายๆคือพระเอกของเรื่องเนี่ยไปที่ไหนปุ๊บฆ่าคนแหลกลาเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับดู 3 คำนี้นะครับ มันสะกดคล้ายๆกันอยู่นะฮะ แต่ว่าออกเสียงไม่เหมือนกันและความหมายนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ through through อันนี้เนี่ยแปลว่าทะลุผ่านเหมือนในประโยคเมื่อกี้ครับ passed through ก็คือปุ๊บเดินผ่านหรือว่าได้เคลื่อนที่ผ่านไปนะครับ thought Thought ก็คือเป็นอดีตของ think พูดก็คือได้คิดหรือนึกไว้ว่า though though คือแม้ว่า ยกตัวอย่างเอา 3 คำนี้มาใส่ประโยคนะครับ I thought that your car would pass through even though the gate was closed. ผมว่านึกว่ารถของพี่น้าเนี่ยจะสามารถทะลุผ่านประตูไปได้ แม้ว่าประตูมันจะปิดอยู่ อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือเอา 3 คำที่ดูหน้าตาละม้ายคล้ายกัน แต่ออกเสียงไม่เหมือนกันเลย ความหมายก็ไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ นี่คืออีกหนึ่งภาพยนตร์นะครับที่จะต้องไปหาคำตอบแน่นอนนะครับ ว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นในเรื่องนี้ แล้วมันจะลงเอยยังไงครับพี่นาครับ
ช่องที่มีหนังดีซีรีส์เด็ด เขาก็จะมีรายการที่จะนำเสนอภาษาอังกฤษดี คือรายการพวกเราครับก็คือ Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนัง
Movie Language ซีนเด็ดภาษาหนังทางช่อง MONO29 เท่านั้นนะครับ แม่สัญญาณมาตอน แล้วก็ไปอีกแล้วคุณผู้ชม จริงเหรอพี่นะ พี่นะทำอย่างนี้ผมจริงเหรอ You really gonna do this to me? Oh, how am I gonna get through? แล้วที่จะผ่านไปได้ยังไงอ่ะ through อีกแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ through thought though สามคำนี้ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ หักค่าตัวเลยนะ หักค่าตัวเลยนะ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com.